หลุดแน่ อ๋อ ไม่หลุดเว้ย เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้ก็นะครับมีการ อัปเดตอีเวนต์มาใหม่นะครับ เป็นอีเวนต์แจ็คพอตนะฮะ เฟสติวัล ก็อีเวนต์นี้นะฮะ ไม่รู้ว่าเขาจะแจก เพชรแจกทองกันเท่าไหร่นะฮะ ก็ ยังไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ แต่ที่สำคัญเนี่ย มันมีแพ็กการ์ด ผลไม้อะไรสักอย่างเนี่ย ที่ เอาไว้แลกนะฮะ แต่ประกาศกิจกรรมยังไม่มานะครับ เนาะ ก็นี่แหละครับ คร่าวๆนะฮะ การ์ดกล้วย นะครับ มังคุด ก็ได้แลกการ์ดกล้วย3ใบนี่สงสัยกล้วยนี่จะหายาก หาง่ายนะฮะ กล้วยนี่หาง่ายแน่นอน ดูแหละ ดู มังคุดทุเรียนเงาะนะฮะ กล้วย4ใบ 50,000 สุดฮิตนะครับ โอ้โห มีจี้เครื่องรางสุดฮิตด้วย ต้องได้เงาะนะฮะ แก้วมังกร นี่เป็นตัวละครสุดฮิต S ถึง S บวกนะครับ โอ้โห ต้องมาลุ้น S ถึง S บวกนะฮะ S บวกเลยต้องมีทุเรียนนะฮะ จี้ S บวกเลยสุดฮิตเนี่ย ส่วนแพ็กการ์ด S บวกเลยก็ต้องมีมังคุดกับทุเรียนนะฮะ มังคุดนะฮะ สรุปมังคุดกับทุเรียนนะครับ ดีสุดนะฮะ โอเค ลองไปเปิดกันนะฮะ อีเวนต์การเล่นก็จะได้ พวกแพ็กผลไม้นะครับ เนาะ อีเวนต์นี้ไม่รู้ว่าจะแจกเพชรกันหรือเปล่านะครับ นี่รับประกัน 10,000 ทอง โอกาสได้รับสุดยอดตัวละคร แอนจี้เครื่องรางนะครับ อ่ะ เรามาเปิดกันสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะฮะ อีเวนต์นี้ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่จับ แจ็คพอต โอ้โห มาถึงดอกแรกก็10,000 ทองนะฮะ สีเพชรด้วยนะครับผม อ่ะ โอ้โห อันนี้มันอัปเดตยังเนี่ย ไอ้การ์ดใส่ขี้ยังมาอีกเนี่ย มันอัปเดตยังวะ กล่องเก่งอะไรยังอยู่เลยนะฮะ โอ้โห เดี๋ยว นี่มึงอัปเดตยังเนี่ย ขอออกเข้าเกมใหม่ก่อนนะครับ โอ้โห รู้สึกเหมือนยังไม่ได้อัปเดตเลยเนี่ย อ่ะ ออกให้หมดนะฮะ เข้าใหม่แล้วกัน หรือว่าของมันเป็นมันมาอย่างนี้ ถ้ากากอย่างนี้ก็โอ้โหเกินไปไหม 20,000มาละกล้วยเอนะฮะ 50,000เหรอ โอ้โห แพ็ก10ก็มานะครับ กองระดับสูง โอ้โห ไม่น่าจะแจกเพชรนะ festival เนี่ย festival อะไรเนี่ย ดูครับ เนี่ย แก้วมังกรนะฮะ กล้วย โอ้โหมาม่า แก้วมังกรอีกแล้ว โอ้โหแบบ ทุเรียนนะมาฮะทุเรียน ขอกล้วยขอกล้วย กี่ใบไม่รู้นะฮะ โอ้โหเปิดไปจะเป็น400นะฮะ ได้เพชรขึ้นมา30 เม็ดนะฮะ อันนี้มันจะหมดเวลาขอเปิดก่อนแล้วกัน โอ้ยนึกว่าจะแจกตัวเพชรตัวทองนะครับ แจ็คพอตครั้งยิ่งใหญ่เนี่ย มีแต่อะไรก็ไม่รู้ มีแต่ที่กับการ์ดนะฮะ ที่ให้แลกนะครับผม โอ้ นี่ครับผมกล้วย ทุเรียน แก้วมังกร คิดอะไรไม่ออกเลยใช่ไหมเอาผลไม้มาใส่เนี่ย กล้วยนะฮะ กล้วย น่าจะหมดแล้วนะครับ หมดแล้วแหละ โอเค นี่นะฮะ จี้เครื่องรางสุดฮิตเนี่ยได้ทุเรียนนี่ได้ S บวกเลยนะครับ ตัวละครสุดฮิตเป็นแก้วมังกรนะครับ แต่เป็นลุ้น S กับ S บวกไม่น่าจะดีนะ น่าจะได้ S นั่นแหละนะครับ ถ้าให้ดีต้องเป็นมังคุดนะครับสำหรับใครที่อยากได้การ์ดนะฮะ ลองมาแลกจี้สุดฮิตกันเลยแล้วกัน พอดีได้ทุเรียนนะฮะ มาดูว่าจะได้อะไรนะฮะ S บวก S บวก S บวก อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ในกล่องข้อความนะฮะ พอแลกเสร็จนะฮะ กล่องของขวัญของเราเนี่ย มาดูกันว่าจะได้อะไรเนาะ โอ้โหลูกแก้วนะฮะ มีลูกแก้วด้วยนะครับ มันฮิตแล้วเหรอ 40% สไลด์กัด นางฟ้านะฮะ ต้องไปดูประกาศนะครับ ใน อีเวนต์เนี่ย มันมีอะไรบ้างนะครับ แต่ประกาศมันมายังเนี่ย ไม่มานะฮะ ต้องดูนะครับว่าที่สุดฮิตของมันเนี่ย ที่มันบอกฮิตเนี่ย มีอะไร หน้าแรกไหมนะครับ ก็ สุ่มคร่าวๆก็ได้เนี่ยฮะ หมดไป ไม่กี่ร้อยเพชรนะฮะ 300 300เพชรนะครับ ก็ ไม่ได้เพชรเยอะเท่าไหร่นะครับ มันไม่ใช่แบบ festival เหมือนกันก่อนๆนะแต่มันก็มีอยู่นะ เนี่ยเห็นไหม มีโชว์อยู่นะ ตัวเพชรตัวทองแต่ไม่รู้มันออกยากออกง่ายหรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวลองเปิดสักนิดสักหน่อยแล้วกัน นิดๆหน่อยๆ เนี่ย โอ้หมื่น 50,000 โอ้แบบ แก้วมังกรนะฮะ แต่พวกกงพวกการ์ดไอ้นั่นก็น่าจะ drop ง่ายอยู่นะครับ ไอ้การ์ดอะไรนะ การ์ดผลไม้อ่ะเนี่ยมังคุด แต่เงินก็ drop ง่ายกว่าแล้วนะฮะ เงาะ ลูกบาศก์เพชร โอ้โหหมื่นมารัวๆเลย กล้วยนะฮะ หมื่นอีกแล้ว 10เพชร กล้วยนะฮะ แก้วมังกร เอาไปแลกแล้วกันนะฮะ ยังไม่เห็น ตัวเพชรตัวทองโผล่มาเลยนะครับ ไม่น่าจะมีไหมเนี่ยมีป่ะไม่รู้นะฮะ ถ้าได้ลุ้นเพชรลุ้นทองนี่โหเยี่ยมเลยนะครับให้อยู่แจ็คพอตเฟสติวัลแบบนี้ กล้วย มีกล้วยอีกใบไหม เงาะนะฮะนี่เงาะ มังคุด แก้วมังกร ขาดกล้วยเนี่ย โอ้ขาดกล้วยอีกใบไหมเนี่ย ไม่ขาดแล้วเนี่ย ครบแล้ว สุดฮิต การ์ด สุดฮิต ผมจะเอาจี้อีกทีแล้วกันนะฮะ เอาเป็นเงาะแล้วกันเนาะ จี้ข้างหลังสุดฮิต เพราะว่าทุเรียนนี่อาจจะ drop ยากนิดนึงนะครับ แพ็กการ์ดสุดฮิตนี่ไม่เอาแล้ว เอาเป็นเงาะแล้วกัน มาดูว่าจะได้ S บวกไหมนะฮะ เลยอันนี้ อยู่นี่นะฮะ เอา ลุ้นหน่อยลุ้นหน่อย โอ้โหมาอีกแล้วครับบินด่วนนะครับน่าจะมีพวกแปนนะฮะบินด่วน ไม่ได้นะฮะ S บวกน่าจะยากอยู่นะฮะลุ้น S ถึง S บวกเนี่ย ถ้าโชคดีก็อยู่ที่ดวงแต่ละคนละกัน น่าจะมีพวกนี้นะฮะ กล่องบินคริสตัลนะครับแปนคริสตัลบินด่วนคริสตัลหมวก กันน็อกรุ่นใหม่ล่าสุดเนี่ย หมวกสปีดนะฮะแล้วก็ น่าจะมีพวกลูกแก้วอะไรอีกนะฮะเยอะแยะ ผมว่าไม่น่าจะมีแค่ 4-5 ชิ้นนี้นะครับ โอเคนะฮะ แต่แพ็กการ์ดที่น่าดูแล้วจะ มาตั้งแต่จีฮีโร่ไหมเนี่ย มันน่าจะย้อนไปขนาดนั้นนะ เดี๋ยวลองอ่านประกาศดูรอประกาศมานะครับผมโอเคเนาะอีเวนต์นี้ ไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับมีแค่ สุ่มแจ็คพอตแล้วก็ ไปแลกนะฮะ ใครที่โชคดีอาจได้เพชรได้ทองตัวเพชรตัวทองนะครับ แต่ดูแล้วยากนิดนึงผมจับไม่ได้เลย <laughs> มีดวงด้วยโอเคครับ มาแล้วนะฮะ อากาศร้อนกับผลไม้เซ็ตร้อนครับ นี่แหละครับ พวกการ์ดต่างๆนะฮะ การ์ดพรีเมียมก็มีนะครับ นี่มันบอกไว้นะฮะนี่ แพ็กการ์ดพรีเมียม นี่การรวมการ์ดก็ได้นะครับ การ์ดผลไม้พวกนี้ แล้วก็การสุ่มแจ็คพอตนะฮะ อันนี้เป็นการแลกเปลี่ยนนะฮะ นี่ตัวละครสุดฮิตนะครับโหมาตั้งแต่แดเนียล จินนี่ เทพีมิว ซามูไรเลนะ ดาร์คอาทิน่าจากก็มานะฮะ จากดราม่าโจรอาร์คแม่มดโจร คาทิน่า ชุดว่ายน้ำชิโร่ชุดว่ายน้ำอยู่ในชุดว่ายน้ำ คอนสแตนติน มิลา โอ้โหมึงมาอย่างดาร์กเล็กซี่เลยเหรอ มันฮิตตรงไหนเนี่ย อาทิน่าก็มานะครับ ดาร์กไซเฟอร์ก็มานะจ๊ะ ก็มี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 15 16 17 โอ้โห มากัน17 ตัวเลยนะฮะ โอ้โห แม่ง มึงมากันทั้งอัลบั้มเลยไหมเนี่ย รายการของจี้นะครับ สุดฮิตก็มีตั๋วบินนะฮะ คิตตัน กล่องบินคิตตันนะฮะ อุปกรณ์คิตตัน บินด่วนคิตตันนะฮะ พินัยกรรมของมหาเศรษฐี ธงแห่งผู้ครอบครองนะฮะ ก็เป็นธงนะฮะ แกนแม่เหล็กดูดนะฮะ สนามบิน แท็กซี่สนามบิน หมวก สปีดนั่นเอง โอ้โห หมวกแข่งในตำนานก็มาอีก บัตรเชิญอีก โอ้โห ลูกแก้ว หลุมดำ โอ้โห ไม่ง่ายเลยนะฮะ สำหรับใครอยากได้ พวกกล่องบิน พวกแปนเนี้ย ไม่ง่ายเลยนะฮะ ก็เท่าไหร่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ประมาณ 13 ชิ้นนะฮะ โอ้โห 1 ใน 13 นะครับ ลองดูแล้วกันนะฮะ สำหรับใครที่อยากได้จี้นะครับ นี่การันตีหมื่นทองนะครับ การันตีอยู่แล้วแหละ มึงก็แจกแกหมื่นนี่แหละ แพ็กการ์ดผลไม้ ไม่เห็นมีตั๋วเพชรตั๋วทองเลยนะฮะ ในนี้ไม่เห็นมีบอกเลยนะครับผม ไม่มีนะฮะ นี่รางวัล login นะฮะ ส่งใบ cover เป็น15เป็น3เป็น1เป็น5 3เป็น15นะครับ เล่นแต่ละรอบโอเค รายละเอียดก็มีแค่นี้นะครับอีเวนต์นี้นะฮะ ไม่มีอะไรเลย ยุนอานี่ชุดเลยเนี่ย นี่เป็นการ ขายเพชรของเขานะฮะ แต่ในนี้เนี่ยแม่งมีตัวเพชรตัวทองด้วยแม่งโชว์ตรงนี้นิดๆหน่อยๆนะฮะ โอเคมึงไม่ต้อง festival ก็ได้มั้งนี้อย่างนี้เสร็จ โอเคนะครับอีเวนต์นี้ไม่มีอะไรแค่นี้แหละครับบ๊ายบายอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยเด้อ